เป่าสี
ปอสี
เป่าสี
ปอสีปอสีทองสีบราวน์สีแดง
เป่าสี ว้าว เดี๋ยวเรามาเป่ากันเลย
ใกล้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วของกากะหน่อยอืมจีฮัน
อะไรคะ
เป็นยีราฟ
นี่ครับ
อันนี้รูปยีราฟนะคะ ของจี
มามา
ของจีฮานรูปนี้รูปรูปอะไรคะสีเหลือง
ลูกปากกระเป็น
ปลากระเบนอ๋อ
ปลากระเบน จินตนาการสุดยอดนะ
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาเล่น
วันนี้เล่นจะมาเล่น สีปอย
เป่าสีกันนะคะ
เป่าสี
ปอสี
เป่าสี
ปอสีปอส
เป่าสีเอามีสีอะไรบ้างรู้จักสีอะไรบ้าง
ี สีบลูสีเขียว สีส้ม สีกรีน
Blue
สีม่วง สีเยลโล่
Green
สีบราวน์สีแดง
ว้าว เก่งมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือสีน้ำนะคะ ละลายให้เป็นน้ำหน่อยๆ เวลาเป่ามันจะได้เป่าง่าย ๆนะคะ โอเค นี่คือนี่คือกระดาษ เดี๋ยวเรามาเป่ากันเลย เอาเราจะเริ่มด้วยสีอะไรก่อนคะทำเป็นแนวตรงนะคะทำกระดาษเป็นแนวตรง
มามาก่อนจะไปสีม่วงมา
เอาเป็นสีบูก่อนนะคะพอมาม่าบอกว่าเป่าก็ค่อยเป่านะ เอาเอาเป่าเลยค่ะ
เอาเบาไปลูกเบาไปเบาไข่เขเลยลูก
เป่าจนหน้าสั่นโอ้นี่ดูของกะกะเนี่ยเห็นไหม
อ่าดูของอากะดิเห็นไหมอ่าของอากะ
นี่ต้องเป่าเป็นสีก้อนๆตรงนี้นะคะเป่าเลย
อ่า
เป็นมุ้ยใช่ไหม
เข้าไปใกล้อีกสิ
เอาเอาเย็นเป่าลูก
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วเบาๆดูของอากะหน่อย
เป็นลูกมุ้ยอะนี่
โอ้ยดูของอากะสิ
โอ
เป็นลูกมุ้ย
เฮ้ย
้
อะ
ของจีฮันก็สวย
ลูก เอาเป่าฝั่งนี้อีกเอาเป่าดิเป่าเป่า
โอ้ต้องช่วยเขาต้องช่วย
เอาเป่าลูกเป่าเป่าอีกนิดนึง
โอเค สวย เอาไว้มัดเลยลูกเอาไว้มัดซี่เลย หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมครับหาเหลี่ยมยันเงยหน้าก็มาดูหน่อยยันเงยหน้าหน่อย
ช่วยใส่อย่างนี้
เอาของเจะเป็นรูปอะไรคะเนี่ย เป็นรูปอะไรมันเป็นรูปอะไร
รูปอะไรอ่ะ
ลูกมาเลย
ลูกไหม
ของจีฮานเป็นรูปอะไร
เขายังรูปอะไร
เป็นรูปอะไรลูก
ลูกมาเลยต่อทอง
ลูกสัญญา
โอเค
รูปแมลงเต่าทอง
รูปอะไรต่อทอง
อันนี้รูปมือนะคะ
ไม่ใช่ มันคือแมลง
โอเค เอาสี เอารอบนี้กะกะเลือกอีกว่าเอาสีอะไรมินเอาสีได้ลูก
นั่งให้ดีนะครับ จีฮันนั่งให้ดีครับ
สีม่วง
เอาสีม่วงนะ
หนู
นั่ง
คะ
ก็จะนำสีม่วงด้วย
ลง
โอเค ไปนั่ง
นั่งลงครับ
ไปนั่งค่ะเดี๋ยวมาหยอดสีให้
เด็กๆนั่งลง
เดี๋ยวเพิ่งเป่านะคะ เอาเป่าเลยค่ะ
เอาเป่าเลย โอ้ โอ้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 
นี่ทุกคน
เป่าเลยเป่าเลยรูปคนรูปคนรูปคนเอาเป่าอ๋อดูของอาก้าเห็นไหมดู
โอ้จบแล้วเหรอ อ่านี่ทำหน้าเหมือนกากาแบบนี้ลูกแม่เอาเก่งเอาเป่าเลยเป่า
เอาช่วยช่วยช่วยน้องช่วยน้องหน่อยเอาเป่าเอาเป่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 า
เอาเป่า โอ
โอ้ยแม่ของ
้
เนี่ยลูกคน
อาก้า รูปคน
รูปคนของจัสมินรูปอะไรนะลูก
แล้วเพื่อใจ
รูปหัวใจ
รูปหัวใจของจัสมินมีผสมกันด้วยนิดหน่อยนะค
โอเค
อืมอืมอืม
ะ ตรงสีม่วงมันผสมกับสีน้ำเงิน
มาม่านี่คน
อันนี้ของรูปมือ อันนี้รูปหัวใจ อันนี้รูปแมลง
มันนี่ปลาคน
อันนี้รูปอะไรนะคะ
ลูกคน
รูปคน โอเค จินตนาการสุดยอดมาก
เรียนเข้าที่ครับ
มาม่านี่เหมือน
อ้าวจีฮานเลือกสีหน่อยสีอะไร
ทีทีนี้
สีอะไร สีนี้สีอะไร
ใช่
สีเหลือง
จะมีหนังสีเหลืองด้วย
โอเค เรามาเริ่มสีเหลืองเลยค่ะ
คุยมันเป็นฟอง
เอาเบาค่ะ
เป่าหนึ่งสองสามเป่าเจียนเป่าแล้วก็เหนื่อยดูกระกะเป่าสิ
เดี๋ยวที่ดูกากะเป่า ไม่ไม่
เออวันนั้นไปนั้นเป่านั้นถูกแล้ว เออนั่นแหละ
จีฮัน ดูมินเป่ากล้วยจ้ะ
เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาเป่าเป่า
เอาเป่าอีกเป่าอีกเป่า
อืมอืมช้าๆอืมกันนะ
ของน้องมิน อันนี้รูปอะไรคะ
เป็นยีราฟ
อันนี้รูปยีราฟนะคะ
ยีราฟ
ของจี
มามา
ของจีฮานรูปนี้รูปรูปอะไรคะสีเหลือง
ลูกปากกระเป็น
ปลากระเบนอ๋อ
ปลากระเบน จินตนาการสุดยอดนะคะ
อันนี้มะเร็งต่อตอง
ใช
อื่ม
อ้าว
มามาเลยสินี่
สีแดงนะคะ
มามาสีแดงมะเร็งมามาสีแดงเป็นมะเร็งต่อตอง
ได้ นี่สีแดงของกากาเป็นไม่ใช่มันไม่แบบซูมอะ
อืม
อ๋อมันไปเร็วกว่านี้เดี๋ยวมินนิดก่อน อย่าเพิ่งเป่าค่ะ อย่าเพิ่งเป่า
เอารอแล้วครับ
โอเค เอาเริ่มค่ะ
เอาเป่า ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคค่ะเข้าเข้าอีก
สุดยอดมากครับ
อันนี้รูปอะไรคะตรงนี้
ลูกมือ
รูปมืออีกแล้วครับของน้องเจ็ดมี
โอ้ รูปมือ อันนี้ของน้องจีฮัน โอ้ ของน้องจีฮันรูปนี้ไปสีนะรูปอะไรของน้องจีฮัน
เยือนเป่าโอ้เยือนสวยเลยเป็นสีเออ อ๋อเป่าได้แล้ว
เอาเป่าอีกเอาเป่าอีกเอา
ลูกสเน็ก
สแน็คโอ้รูปสแน็ค
โอ้ รูปกันแน่อันนี้รูปรูปอะไรนะคะ น้องจันมิน
ลูกมุน
รูปมือ ของจีฮัน สีแดงก็คือรูปสแน็คนะคะ สวย
โอ้ไม่โอแถมมีแถมครับมีแถม โอเค
โอเค เอาสีอะไรอีกคะจันมิ
สีต่อไป
น
สีสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ก็จะอยากเอาสีน้ำตาลด้วยเอาสีน้ำตาลด้วย
เอาฝั่งนี้อีกนะคะ ฝั่งนู้น
เจียสีน้ำตาลด้วย
อย่าเพิ่งเป่านะจีฮาน
เมื่อหนูสีแดงไม่ใช่สีน้ำตาล
เอาเป่าเลยค่ะ
เอาเป่าจีฮันจีฮันเป่าเป่าได้แล้วเหรอของจีฮันโอ้โอ้จีฮันลักไก่ครับ
มีตะแคงด้วยนะคะ
มีตะเคงครับผม
เสร็จแล้ว
อ๋อของจะมินเสร็จแล้ว
อืม อ๋อเสร็จแล้ว
รูปอะไรคะของจะมิน
ปลาฉลาม
รูปปลาฉลาม
โอ้ปลาฉลามครับ รูปปลาฉลาม
ของจีฮานรูปอะไรครับ
รูปปลาฉลาม
โอ้ของจีฮานก็ปลาฉลามเหมือนกัน
ปลาฉลามเหมือนกันครับปลาฉลามโอ้ไปเชื่อมโยงกันหมดเลยครับเหมือนกันจีฮัน
โอเค
มาม่าขอใช้ด้วยนิ้ว
ไม่ใช้ครับเอาเอารูปเอาตัวไหน
ไม่ใช้เนี่ย เอาสีอะไรอีกครับ
สีเขียวเข้มนะคะ
สีเขียว
เอาสีเขียวเข้มจีฮานไม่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  ไม่เต้นก่อน เอาเริ่มค่ะ
เอาเริ่มเป่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบาๆแล้วเริ่มลมเริ่มหมดแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้เราใส่ก้อนนี้
เอาเทียนเป่า
นี่ก็จะเป็นลูกก้อนๆก็ได้
โอ้
ของจีฮานก็คือตะแคงอย่างเดียว
โอ้อี ตาแกงแล้วครับ
เสร็จแล้ว
โอ
อื้
ของเจมินเป็นรูปอะไรคะ
ม
ปลาแซลมอน
โอ้ยปลาแซลมอนปลาแซลมอน
รูปปลาแซลมอนของจีฮานเป็นรูปอะไร ดูก่อน
ลูกปลา
รูปดูก่อนรูปอะไร
รูปอะไรของเจียน
ลูก ลูกข้าว
รูปขาวก็คือวัวนะคะ
อ๋อ
นี่มันใหญ่ใหญ่ลูกข้าว
ใช
โอเค
่
อาจารย์มินเอาสีอะไร
มันจะเป็นสีอะไรอีก
คือนี่
สีส้มนะคะ
มามานี่ นี่คืออะไรอะ
โอเค สีส้ม
คือที่ฮอต
สีโฮสเหรอ มาน้ำเหรอ
คือมาน้ำ
โอเค เริ่มค่ะ
เอาเปา
ลมหมดเลยเอาเป่าอีกอะ
โอ้โอ้โอ้
นี่ก็จะเริ่มเสร็จเลย
โอ้เริ่มเสร็จแล้วเหรอรูปอะไรอะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้โหจีอันจริงจังมากครับ
เสร็จแล้ว
โอเคน้องยังมีเสร็จแล้วของฉันเป็นรูปอะไรอะ
อะ
เซนตาคลอส
เริ่มเป็นตาโค้ดโคเจียรูปอะไรคะ
ซันตาคลอสของจันรูปอะไรครับ
รูปแมว
รูปแมวโอเค
รูป เอาสีอะไรอีก
อ้าวสีอะไรอีก
เอามา
อะ อันนี้สีเขียวอ่อนนะคะ ของน้องจัสมิน
แม่อยากเอาไปสีเขียวอ่อน
เอาเริ่มแล้วจีฮันเริ่มแล้ว
เอาเริ่มเป่าเลย
เอาไปไปข้างอีก
ไปกัน <laughs> รู้ดัดอยู่ฝั่งนี้รู้อันนี้อันนี้น้องจะน้องเกียร์นี่
ลูกลูกต้องโป๊ะ
โอ้โหน้องเกียร์ใช้จากการตะแคงครับ แต่น้องจะไม่รู้ดัดอยู่ฝั่งนี้
ลูกบอกฟังพี่เป็นบอกฟังนี่
อืม
นี่หนูต้องบอกฟังนี่นี่หนูบอกฟังนี่
เอาเป่าไหม
กระเป๋าหางานให้คุณแม่เนี่ยว้าวของน้องจัสมิน
โอเค สวยเอาสีไหนเองครบแล้วไหมสี่
ของ ของน้องจัสมินรูปอะไรคะ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำของน้องเกียนรูปอะไรครับ
รูปขวดน้ำนะคะ รูปอะไรครับ
ลูกขวดน้ำ
ขวดน้ำเหมือนกันโอเค
โอเคขวดน้ำเหมือนกัน โอ้วันนี้สนุกไหมคะเป่าสี
นี่ครับผลงานของน้อง
สนุก
ดูปากกี่ห้างกันนะคะ
ๆสนุกไหม
ก็ว่าใกล้ๆ
แต่ว่าอย่าลืม
ขอดูปากหน่อย
กดไลค์ กดมาม่าทำสีก่อน แล้ว
เอามามาโชว์
แล้วก็กด
มา
ผลงานก่อน
ช่องหนูด้วยนะคะ
โชว์ผล
มาม่าทำสีก่อน
เอายิ้มก่อน ยิ้มก่อนยิ้มให้ผลงานก่อนเอานั่งลง
เอามาโชว์ผลงานให้ป๊าป๊าดูหน่อย
นั่งลงยิ้มหน่อย คนละฝั่งสิอ่ะเอายิ้มหน่อยโอเค
บายบายเพื่อนๆ ก่อน
bye bye ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปเล่นสีอะไรกันอีก เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะ